ก่อนที่จะทำการส่งเครื่องเล่นวีดีโอเทปให้ลูกค้านะครับ ผมจะทดสอบให้ลูกค้าได้ดูนะครับคุณผู้ชมอ่ะเปิดเครื่องนะครับ ด้วยการกดปุ่มตรงนี้นะครับปึ๊บนี่ครับเครื่องก็จะติดขึ้นมา ตรงนี้มันจะเป็นปุ่มสลับโหมดนะครับ ระหว่างเครื่องเล่น DVD กับ VHS เห็นไหมครับ DVD กับ VHS ตัวนี้มันไม่เล่นแผ่นแล้วครับไม่เป็นไรนะครับ ก็ปล่อยมันเข้าไปปล่อยมันออกมาก็กดเข้าไปไม่เป็นไร ตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ เนื่องจากมันไม่เล่นแผ่นแล้วเรามาเล่นแผ่นวิดีโอกันนะครับ มาเล่นฝั่งนี้ อันนี้สลับโหมดนะครับ ระหว่าง DVD กับVHS ก็กดตรงนี้นี่สลับโหมดมาที่ VHS นะครับ แล้วก็ใส่ม้วนเข้าไปได้เลยนะครับ ทดสอบใส่ม้วนเข้าไปเลยครับ บางม้วนเล่น auto บางม้วนก็ไม่เล่น auto นะครับ ตัวนี้ม้วนนี้เล่น auto นะครับ นี่ใส่ม้วนเข้าไป ก็เล่นเลยครับนี่ครับ ผมฉายผ่านโปรเจคเตอร์นะครับ นี่ครับฉายผ่านโปรเจคเตอร์เครื่องนี้นะครับ ผมต่อสายตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ มันออกมาก็กดปิดเข้าไปไม่มีปัญหานะครับ นี่ครับก็เล่นได้ปกตินะครับนี่ครับ นี่ผมฉายจากเครื่องเล่นตัวนี้แหละครับ เครื่องเล่นวีดีโอเทปที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ เครื่องนี้ LG นะครับ ถ้าเรา stop ก็กดปุ่มตรงนี้ แล้วก็กด eject ออกมานะครับ มันก็เล่นปกติเลยไม่มีปัญหานะครับ eject ออกมาได้ปกตินะครับ คุณผู้ชม นี่ครับ eject ปกติเอาเข้าออกได้ปกตินะครับ เข้าไปก็เล่น auto เลยมันเป็นที่ม้วนนะครับ บางม้วนก็ไม่ auto นะครับ ต้องแจ้งทุกท่านก่อนนะครับ บางม้วนนี่ครับฉายแล้วนะครับนี่ครับฉายแล้ว ตัวนี้ถ้ามันออกมาก็ไม่เป็นไรเอาเข้าไปได้นะครับstop อย่างเงี้ยก็ eject ออกมาแบบนี้นะครับ การเอาม้วนเข้าการ eject ไม่มีปัญหานะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตอนนี้ผมจะส่งให้ลูกค้าก็เลยต้องการทำการทดสอบก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ